หนึ่ง สอง บึ้ม โอ้ย อร่อย เนี่ย โอ้โห เนี่ย เนื้อสวยมากเลยนะครับ น้องเซโย
อาเซโย
와, 소고기 맛있게 생겼네.
เนื้อนิ่มมาก แซ่บมาก
คนหั่นนี่แสบยังพริกเลยเด้ ยังเผ็ด
บ่เผ็ดนะ ไม่ทำเพื่อ ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม
โน พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ลูกสามได้ยังไงเนี่ย
ดูดัง อยากปากแตกด้วยไหมล่ะ มือกล้องอ่ะ
เปิด โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ม่วนกรุ๊ปพาแซ่บจะพามาทำเมนู
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเนื้อนะคะ แกงเขียวหวานเนื้อ เราไม่กินไก่นะคะ เรากินเนื้อนะ เขาชอบกินเนื้อ ไปเลย ไปทำกันเลย เธอ ซอยเนื้อ
ซอยเนื้อ
เดี๋ยวกิ๊กจะทำมะเขือ ซอยไม่ใช่ละเอียดนะเธอ หั่น หั่น ไม่ใช่ซอย พูดผิด
มาดูเลยอ่ะ
ดูใคร ลืมดูไง โอ้ย มะเขือ
เอามอกใด มอกใด มอกใด
เอาชิ้น เอาชิ้น
นี่ นี่ นี่
เออ จะอี้ก็ได้เนี่ย นี่ ได้งาม
ๆ หูแล้วเนี่ย ถามไปอันละ
นี่ ทำเป็นหู นี่แหละค่ะมะเขือของเรา
โอ้ เนื้อสวยมากเลยนะครับ
เนื้อเสร็จ เนื้อเสร็จ
เนื้อวัว
มะเขือในอันบ่งามตัวใด ในดำ มะเขือเม็ดมันดำ มันบ่สดหรือเปล่า หรือว่ามันแก่ หรือว่ามันเป็นหยัง
มะเขือพันธุ์ใหม่
พันธุ์ใหม่นี่
พันธุ์เม็ดดำ หวานพันธุ์เนี้ย
หวานนี่ หวานก็หวาน
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ วัวเวอร์ สปอนเซอร์วัวก็เข้าได้นะครับ ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอยซัพพอร์ตเสมอ
เฮ้ย บะเขือบ่งามอะ ในอันในบ่งาม บะเขือในมันบ่งาม
กินจิ้น เขาชอบกินจิ้น เอาหมดเลยใช่ป่ะ
หมดเลย ทำหม้อใหญ่ๆ เลย
안녕하세요
안녕하세요 แกมีลูกน้องคนไทย แกรักคนไทยอยู่ ใจดี
โห เยอะมาก
เธอดูหม้อสิ
ใช่
เธอดูหม้อที่เตรียมไว้สิ มันจะต้องเยอะขนาดไหน
소고기?
네, 소고기요.
네, 소고기요.
와, 소고기 맛있게 생겼네.
네.
저건 뭐요?
가지요. 태국 가지요.
아, 가지, 가지.
네.
네.
태국 가지.
네.
한국 가지는 검해갖고 길어.
네, 맞아요.
검으니. 아, 태국.
แกใจดีนะ เวลาแกมีอะไรแกก็มา
เป้า น่าขเหรอ
บะเขืออันตี้งามๆ นี่คือบะเขือที่เก็บมาจากหลังบ้าน
อ่ะ ใครปลูกล่ะครับ
กิ๊กไงคะ
ใช่ ถูกต้อง ใครรดน้ำครับ
มะเขือที่ดำๆ นั่นคือมะเขือที่ใครเลือกคะ
เก่ง นี่นะครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาซอย
ซอยเนื้อสิ
เธอซอยสิ กิ๊กก็จะซอยผักไง เธอทำไมต้อง
เดี๋ยวก็โดนซอยซะ
เดี๋ยวทำไมต้องอยากให้เมียทำด้วยทุกอย่างเนี่ย
มันหนัก
อันนี้นะครับ พริกสดๆ ที่เราเก็บมาจากสวนเราเลยนะครับ
ใช่ครับ
พริกปลูกเอง
ใครปลูกครับ
กิ๊กปลูกครับ
ใช่ครับ อันนี้เนื้อโคขุนนะครับ เนื้อนิ่มมาก แทรกมัน
เธอเลี้ยงเองไหม
นี่เลี้ยงเองนะครับ
ฟาร์มมีกี่ตัวคะวัว
ฟาร์มเหรอครับ
มีสองตัว ตัวผู้กับตัวเมีย
คิดไม่ทันครับ แป๊บแป๊บ
แอบทำอะไร
ไปเลี้ยงวัวมาครับ อื้อหือ ตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะครับ จะใส่เสื้อกล้ามเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาว
ใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว
อากาศเย็นแล้ว
พริกก็งามงาม
คนหั่นก็งามงาม
เออ งามอย่างพริกเลย
เออ นี่คนหั่นนี่
คนหั่นนี่แซ่บอย่างพริกเลยเด้ อย่างเผ็ด จิ้มบ่ พอหรือยัง ลอยเนี่ย พอแล้วนะ
พอแล้ว
จะเผ็ดเกินเนาะ เฟิร์นกับดานกินอยู่พริกอะ
ส่วนแดนชอบกินพริกลอย พริกลูกโดด
ดานชอบกินพริกลูกโดด เฟิร์นก็ชอบ เนื้อแบบ
สุดยอดอะ
พริกนะครับ อันนี้อันถ้าเฮาซื้อ ถ้าพริกตี้ซื้อนี่นะ ก็จะใส่น้อยๆ เพราะว่ามันแปง แต่อันนี้อันพริกปลูกเองแบบภูมิใจนำเสนอมาก
โห บอก
ใส่ไปเลยเต็มถ้วย
บ่เผ็ดนะ บ่เจ้า เอา ดัน ไม่เผ็ดนะ พริกอันเนี้ย
มาดาลองมาชิม
อ่ะ เอ้ย นี่
อันนี้ อ่ะ
อันนี้พริกครับ มันปลูกที่เกาหลีแล้วมันได้ เหมือนมันได้พันธุ์จากเกาหลีครับ ไม่เผ็ดเนี่ยครับ นี่กินกับนี้ ใช่ไหม
ทำอะไร ดูหน้าเด็ก
ได้มัน ได้ ได้ ได้
หนี หนี ทุกคนหนีไปหมดเลย พอเราหั่นพริกเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นใบมะกรูดนะคะ
อยู่ดีๆ ก็ดีอยู่แล้ว
ถึงกับน้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่หายสู้ ยังสู้ซ่าอยู่เลย
อยากถามว่า เราทำเพื่ออะไรเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ดันสำลักเลยเธออะ หลอกเพื่อนน่ะ อันนั้นก็เป็นบ้ากินตามเขาจริงๆ แต่ก็ใบมะกรูดนะคะ เราจะซอยไว้ใส่โรยหน้ามัน ซอยมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดซอยฝอยๆ หน่อย นี่ โอ้ย พริกเม็ดนี้เนี่ยเสียดายจังเลยเนี่ย กัดเล่นทำไมล่ะ อันนี้ของที่เราจะใส่ก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ออกก่อน
ไม่ทำเพื่อ อยากรู้
เอาอันนี้ออก เปิดแก๊สไม่เคยได้เลย
ว่าหัดเข้าครัวพ่อง หัดเข้าครัวพ่อง โอ้โห เนี่ย มันจะไปยากอะไร แข้งโค้งข้างเล่นนะ
<coughs> ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำแล้วนะคะ อะไรนี่ เราจะทำแล้ว
ลุยเลยครับ
นะ
เราก็ใส่
กะทิลงไป
กะทิครับ หู กะทิอันนี้หวานมัน อร่อยชื่นใจไวใจ ทุกอย่าง
เราใส่กะทิลงไปนิดนึงก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเราทำเยอะ
ใส่หมดเลยไหมครับ
คิดว่าน่าจะต้องหมดเลย
ขนาดนี้ไม่ต้องคิดแล้วนะครับ
เพราะว่าเราทำหม้อใหญ่ไง
ใช่
มันก็จะได้แบบเข้มข้น แบบทำทั้งทีก็ทำให้มันอร่อยไปเลย
ครับ
ผัดให้มันหอมก่อนนะคะ ผัดให้พริกมันหอมก่อน หม้องานบุญนะ หม้องานบุญ บอกใครจะไปเชื่อว่าทำกินสี่คน หม้อขนาดนี้
โอ้โห แม่ครัวคนเดียวก็
ครึ่งหม้อ
ขนมจีนกับแปดตับแล้วอ่ะ ใช่ไหม
แปดตับคืออะไรคะ
ตับอย่างนี้ไง
ที่อย่างนี้เหรอ
ใช่ ช่างกล้องเก้าตับเลยช่างกล้องอะ
พอเราก็จะผัดก่อนนะคะ ผัดให้กะทิกับพริกแกงมันหอม
ครับ หอมละ
เริ่มหอมละ
หอมละ
นี่ พริกมัน นี่ของเราก็จะคน ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันไหม้ติดหม้อนะคะ ต้องคนเรื่อยๆ เรื่อยๆ จะใส่ไปอีกนิดนึง ครับ นี่ พอก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้มันเดือดแล้วก็ใส่เนื้อลงไปผัด
ถั่วต้ม
พริกเราหอมแล้ว อาจจะไปค่ะ
นะ
ไว้นะคะ เราก็จะใส่เนื้อเศษลงไปเลย ลงไปผัดกับกะทิกับพริกให้มันหอมก่อน
ใส่เข้าไปเลย
นี่นะครับ ก็จะปล่อยให้เนื้อมันสุกก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่ง
สักแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ เราผัด
ครับ
ผัดมาแล้วพักหนึ่ง เนื้อมันเริ่มสุกแล้วหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไปเลย ใส่ให้หมดเลย
พอไหมกะทิอ่ะ
นี่พอ ก็อย่างใหญ่ ใช่ครับ เราต้องใส่น้ำนิดนึงเพื่อที่จะ
ใช่เลยไหม น้ำ
นี่ เดี๋ยวก่อนสิครับ ให้กะทิแตกแป๊บนึง เออ
ให้กะทิมันแตกมันหอม
ใช่ครับ นี่ โอ้โห อันนี้แค่กะทิกับเนื้อนี่ก็คือน่ากินมากแล้วนะครับ พ่อบ้านประหยัดมากนะคะ ถึงกับล้างกะทิ เอาน้ำล้างกะทิ โห
ทุกการเติบโตของเธอ
จะมีฉันคอยซัพพอร์ตเสมอ
ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมเธอ
โน พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ช่วงนี้ฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
แล้วการเติบโตของเก่ง อ้วนจะซัพพอร์ตเก่งเสมอไง
ไม่ เลี้ยงดูเธอก็พอแล้วแหละ นี่ เห็นไหม พอเราใส่กะทิไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย
มัสมั่นเนื้อก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย ปิดไว้ก่อนนะคะ แป๊บนึงให้มันเดือด
ครับผม ใช่
เปิดแล้วก็ปิด เปิด
แกงเขียวหวานใบมะกรูดเขาไม่ใช่หั่นอย่างนั้น เขาฉีกเอา
เป็นอะไรล่ะ มันแนวใครแนวมันไหมอ่ะ
จะหั่นแบบนี้มันจะหอมกว่าฉีกหน่อยหนึ่ง
ฉันจะชอบ จะต้องแบบว่ามีทะเลาะเบาะแว้ง นี่มันเดือดแล้ว ได้แล้ว
โวยวายนะครับ โวยวายแล้ว เดี๋ยวคนก่อนดิ คนให้กะทิมันขึ้นข้างใต้ มันจะข้นข้างใต้ มันจะกะทิข้างใต้ มันจะใกล้ข้างต้นไง
พูดอะไรเนี่ย ลูกสามได้ยังไงเนี่ย
ดูดัง นี่ โอเค ใส่น้ำลงไปเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ นี่ นี่ ใส่น้ำ
โห เนื้อแบบน่ากินมากเลยอะ
เนื้อมันน่ากินอยู่แล้วเธอ เอาน้ำมาใส่อีก เนี่ย น้ำอะ เอามา
ฮะ
น้ำ เอาน้ำมาใส่อีกค่ะ
เยอะไหม
เยอะสิ เพราะว่าเดี๋ยว ใส่ไปเลย ใส่หมดเลย นี่นะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไป แล้วตอนนี้เราก็จะปรุงนะคะ ถึง
เดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บนึง
ปรุงแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็ให้มันเดือด แล้วเราก็ใส่อันนี้
บะ อันนี้ อย่าเถียง เครื่องปรุงมันจะคาวนะ
อ่ะ อันก็ปิดไว้
เออ ชนะ ชนะ
รำคาญว่ะ ตั้งแต่นี้ทำของเธอของมันเลย
ชนะ บอกเลยชนะรอบเนี้ย
น่าเบื่อมาก
โอ้โห น่ากินเนาะ แกงเขียวหวานเนาะ ใช่ อยากปากแตกด้วยไหมล่ะ มือกล้องอะ <laughs> เออ เริ่มน้ำกายสิทธิ์ไปสองสามโบก เริ่มห้าว
ดูสิ ต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะคะ เปิด
ปิดนะเว้ย
นะคะ เราก็จะปรุงด้วยใส่เกลือก่อนนะคะ นิดนึง อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ
ครับผม
แล้วก็รสดี
รสดี
รสดี รสดี เนี่ย เนี่ย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ มันต้องใส่เยอะใช่ไหมอ่ะ มันคือแกงเขียวหวานเนาะ เป็นอะไร
ดีเจ ดีเจ
โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย แฟจะหลุด แฟจะหลุด
เออ เดี๋ยวมันหลุดนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา
ใส่เลย พร้อมหรือยังวัยรุ่น พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วสาม
อุ้ย ลืมไปว่ากะทิมันก็เค็มอยู่แล้ว นี่นะครับ เราก็จะคนเลย
คนเลย ฟินละ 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 ฟินละ
ฟินไหมล่ะอ้วน
น่ากินมากเลยอะ
หอมแบบหอมแล้วนะเนี่ย
ใช่ ร้อนเลย
ดูสิ
เต้นสองเพลงไปเลย
นะครับ โอ้โห เนื้อเราแบบ
เนื้อฉ่ำๆ เลยครับ
ฉ่ำมากนะคะ นี่ค่ะ ชมมากเห็นไหม
โอ้ย
เนื้อ
ดู ดู ตักขึ้นมา เออ ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาเลย เออ เออ ตักช้อนเข้าไปลึกๆ อะ ช้อนเนื้อมัน
ทำเองไหมล่ะ
เออ อย่างนั้นน่ะ เนี่ยนะ ช้อน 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 เออ เห็นเนื้อเนี่ย เออ ช้อน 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 โดนช้อน
ช้อนอยู่เนี่ย จะเอาไหมล่ะ ช้อนอะ นะครับ เราก็ปรุงเสร็จแล้ว คนแป๊บหนึ่ง จับไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเมียปรุงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเธอจะได้ชิม พ่อบ้านของเรานี่ยึกยักมากนะ อ้าว ชิมสิคะพ่อบ้าน นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไหน
นี่
อันนี้อ้วนปรุงกันนะ
ครับ ปรุงแล้วครับ อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
พ่อบ้านอร่อยนะคะ แม่บ้าน อร่อยมากเลย วันนี้ทำอะไร พ่อบ้านก็อร่อยนะคะ
อื้อหือ มีข้าว มีข้าว หิวข้าว
มีขนมจีน
โอเค
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
โอเค พอเราปรุงเสร็จแล้ว เราก็จะใส่
ใส่อะไรครับ
ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ โอเค เดี๋ยว
ลงไปเลย มะเขือเลยครับ หม้อใหญ่ๆ เลยนะครับ
ใส่ลงไปเลย
โอ้
เออ
นี่ รับรอง
รับรอง
แซ่บแน่ๆ ใส่มะเขือไปแล้ว
ปิดก่อนเนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ ต้องใส่อันนี้ก่อน ใส่ใบมะกรูดด้วย มันจะได้แบบว่า
ไม่ถูกอีกแล้ว
พอเราใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะ
แล้วก็ปิดไว้ก่อน อ๋อ ยัง
เราจะโรยใบมะกรูดลงไปเลย
โรย
จ้า
โรย พูดดิ โรย โอเค โรย
นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย นี่พริกของเราที่เราซอยไว้ นี่นะคะ
โคตรน่ากินนะครับท่านผู้ชม
นี่
โคตรน่ากินมากเลยครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ
นี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะไม่กิน ใช่ หรือว่าเรียกร้อง
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โดนตบนะ
ต้องกินค่ะกินไม่ได้ก็ต้องกินกินได้ก็กิน
ใช่ ใช่ ยังแซ่บอยู่เลยเมื่อกี้อะ
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะนี่เราก็ปิดไว้แป๊บนึง
ใช่
รอมะเขือสุกนะคะ แป๊บนึง อ่ะ ปิดเลยครับ
ปิดเลยครับ
อ่ะ
ปิดไปเลยครับ อ้าว เงียบ
นี่ กลับมาที่ทันทีเลย โดนไปโบกหนึ่ง
โบกหนึ่ง
นี่น่าจะสุกแล้วนะคะ น่าจะแบบเปิดเถอะ
หนึ่ง สอง บึ้ม
โอ้ย ดูสิ น่ากินมาก
นี่ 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 เดี๋ยว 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 โอ้โห ดู ดูเนื้อโอ้โห
ดูสิ นะคะ
โอ้ อ่ะ แล้วใส่อะไรต่อ
นี่ขั้นตอนสุดท้ายเลย ใส่โหระพานะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ใส่เยอะๆเลย เราปลูกเอง ขาดไม่ได้ ขาดเธอไม่ได้
หัวใจขอสารภาพ
คน
หมด ขอคนกินกับคนไง
เริ่มจะไม่เหมือนคนแล้วล่ะตอนนี้ นี่นะคะ พอใส่ผักเสร็จแล้ว ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นของแกงเขียวหวานของเรา โอ้โห ดูสิเธอ ดูสิ ดูสิ
หอม
หอมมาก แล้วแบบ
เอ่ย
หิวเลยนะคะนี่
หอมดอกโหระพา
นี่ แกงเขียวหวานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่พร้อมกิน ไปจัดจานกันได้เลย หม้อใหญ่มาก
หม้อใหญ่มาก จริงหรือเปล่า ว้าย คนละหม้อ
หม้อนั้นก็ใหญ่